ลินเหรอ
ทำไม มันคิดยังไงมันเอาด่านนี้มาเนี่ย ตัวไหนก็เล่นยากนะด่านเนี้ย เอ้าพูดมาถึงมาเลย ไอ้ไบค์ ไม่มีรูนไม่มีรูน ควรพุ่งช้าๆนะ ทิงเกอร์เลอร์เหรอวะพุ่งแล้วไม่มีเสียงหัวใจเหรอไอ้ดอนอะไรวะ ด่านนี้มันเล่นไบได้เหรอวะทุกคน นี่1,000ไปก่อนเลยไปแล้วเจอกันน้อง ไม่โดนอะไรไม่รู้พุ่งแล้วไม่มีเสียงหัวใจอ่ะมันยิงกันเลย อยากให้ไฟแดงนานกว่านี้หน่อย ฮัส ตีของตก โอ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  พยาบาลผมน่าจะหายในทรงเนี้ยทุกคน1,000ไปก่อนน้อง ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะมากมายก่ายกอง สวยแล้ว เฮ้ยโอ้โหไม่น่าฉีกเลย อ้าว ฉีกก็ได้ถ้าอย่างนี้ฉีกก็ได้ ตีอะไรหมดตัวส่วนเหลง เจอพี่ฉีกแบบดิจิตอลดิจิตอลนะ ทุกคนพยาบาลผมหายไปแล้ววะ อะไรอะไรอะไรอะมัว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  วันนี้เล่นคิลเล่แมงมุมหรอ
มันได้ยินเสียงใจไป
หู ฮักทงฮักแท็กฮักแท็กฮักแท็กทำให้เป็นละสิกลับไปแล้วกลับไปแล้วทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว
ไอ้เดวิดคิงแม่งปั่นแตกไอ้เหี้ย
นี่เราลืมทำเสียงหล่อแล้วสินะ ดาบไม่ก็ไม่เตือนแลกมาแล้วก็ไม่เตือนก็ไม่รู้ว่าจะแลกมาทำไมนะฮะคนที่คิดเรื่องแมงมุมใบนะเด้งๆเลยเฮ้ย อะไรคือคิลลี่แมงมุมใบอะ แต่ว่าง่วงนิดหน่อยนะตอนนี้ยังคงง่วงอยู่นะเป็นเพราะว่าน่าจะนอนเยอะเกินไปนะฮะ เราไม่ได้เล่นหลายวันมันก็เลยรีแรงค์มาให้แบบว่า Holy crap เอ้ามันมองไม่เห็นเอ้า What the fuck
เหี้ยมาหากูเฉย
ถ้าบริหารคอ จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
ว้า
ขอดูหน้าหน่อยดิ อย่าทำให้คิดได้ <laughs> ขอเค้ก
อย่าตีของกูตก
ขอเค้กก่อน
ไอ้นายของตก
2,000 years later.
ไม่ค่อยแค่อัปเดตมาเขาจะคิดจะขึ้นมาตรงนี้
กูไปแล้ว มันแค่หลอดหมดไม่ได้หายไปหรอไม่ได้หายครับหลอดหมดอย่างเดียว มีเล็กขึ้น มัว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 
ไล่ใคร
ไอ้ผม อยู่ล่างกลาง ตามเครื่องเมื่อกี้ได้นะ เฮ้ยจะปั๊บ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 ปุ๊บจะเทียล้มหรอจะเอาไง โอเค มัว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  ต้องอยู่ซ้ายบอลผมเล่นอยู่บ้านเล็กอะ
สายล่างกูอะสายกลาง เข้าบ้านเล็ก อยู่บ้านเล็กให้
เออเสร็จยังอ่ะตรงซ้ายบนอ่ะ
ไม่รู้เพื่อนวิ่งไปแต่มึงกลับมาบ้านฟ้าได้นะเฮ้ยมึงอยู่บ้านฟ้าหมดเลย
ผมมาซ้ายบนแล้วโอ้โหเพิ่มไม่กลัว ขอบคุณซับครับผม
ได้ป่ะ
ได้ ถ้าเพิ่มเปิดต่อเมื่อกี้รอดแล้ว ขอบคุณซับ20 เดือนจากคุณโฮเซ่ด้วยครับอาริกาโตสมัยครับสมัยขอบคุณมากครับ ไม่ใช่บล็อกหลุดนะเอาวางระวังนะทีเดียวล้ม ที่รอดแล้วเหรอ
อยู่กู
อยู่ไหนเนี่ย
ในบ้านใหญ่ น่าจะวิ่งบ้านฟ้าได้นะ
รอดแล้วพี่
กูมาบ้านฟ้าแล้ว
แวะมาจุ่มโอเคครับ จะตาดีดาดีนะจะปาปาปาดีดาปาปา ให้น้องเข้ามา ไม่อะไรเต้า เจอป๊อปอีกแล้ว เจอป๊อปอีกแล้ว
อยู่ขวาอยู่ขวา
อุ้ย LT คู่ด้วย
เดี๋ยวกู
อ๋อด่านมาให้มันอีก
ฝั่งซ้ายอ่ะพี่
เหี้ยล็อกเครื่องโคตรดีเลยเลยนะ
สวยแล้วโคดาว ให้ออนอะไร
น่าจะวิ่ง
โอ้โหไอ้เหี้ย ตอนไม้นะกลางแมป
ยังก่อนเนาะ
เขาหักเป็นนะมึง
เดี๋ยวผมหักคอหมดอ่ะ
ผมว่าปั่นบ้านใหญ่
หักก็ต้องโค
หักโหด หักโหดจัดนะหักโหดจัด
พี่ต้องลองจุกพี่เฟิร์นพี่เชื่อผมเฮ้ยเขามา
มันได้ตอนอะไรอ่ะ
เจอผมบ้านใหญ่
มีเพิ่มอันนี้กับอดีปะตอนพุ่งมันเอียงปะหรือว่าพุ่งเลี้ยวได้พี่
เลี้ยวอยู่เลี้ยวอยู่
มันทำนี่เปล่าแหลกฟิกแหลกฟิก
ฟิกอะไรเลอะเทอะ
มันยังทำได้อยู่ปะ
เฮ้ยเขาไปขวาบน
เฮ้ยเฮ้ย
ยังบ่นพี่เอกอยู่เลย
มัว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 
อื้อหืออื้อหือ
พี่เมื่อกี้บ่นพี่เอกมาถึงเฮ้ยเฮ้ยเลย
เดี๋ยวผมขวากลางของ
ขวาล่าง
หนึ่งแขวนพี่เฟิร์นแขวน
เสร็จก็แย่แล้ว
ไปซ้ายล่างนะ
อ้าวสวยอย่างนี้เสร็จเลย
ข้างล่างพี่เอก
ไอหมอนี้ไม่คำนวณเลยนะไว้เครื่องสองคนทำไมวะ
กูโดนกูโดนเอ้ยหูซ้ายล่างโล่งจัดไอ้สัตว์
เพื่อนสองคนเลย
ไม่ระเบิด
ไม่อ้าวเหรอ
เอ้ยมาขวากลาง ไปหาพี่เฟิร์น
เออ
ผมไปซ้ำเครื่องพี่โน
เล่นบ้านเล็กอยู่นะ ให้มันมาทิ้ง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 
กลับมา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 โนวิ่งไปเลย
ก็ไม่เท่าไร
เป็นเม้นบ้านเล็ก
พี่เอกซ้ายยาวๆเลย
พี่ก็อยากกระจุกบ้าง
ซ้ายยาวๆแบบไม่มีอะไรเลยพี่เอก
กูรู้แล้วไอ้สัตว์กูเลยจะ
สายล่างอะดิ
น่าจะหากูน่าจะหากูไปซ้ายล่าง
ผมมาปั่นอยู่บ้านใหญ่
สายล่างจะเสร็จแล้วนะ
โนอยู่
ล่างลงบ้านเล็กให้
บ้านเล็กเบ็ดเมน
เออ
พี่เอกไปซ้ายล่างก็ได้ ทั้งแถบเลยอะซ้ายทั้งแถบเลยอะไม่มีอะไรเลย
มัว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 เหมือนเมียนเรียนกับแหวนเลยวะ
ใช่เขาหักแบบตอนพุ่งหัก
หักเยอะก็ไม่มีเหลืออะดรีนาลีน
หักเยอะไม่เกี่ยว
อะดรีนาลีนต้องเสียไม่ได้ไม่ใช่หรอ
เนี่ยเหมือนเนรีเลย ไม่เห็นมันจะหักเยอะเลยวะ
โชคมาซ้ายบนหน่อย
กำลังไป
เสร็จละ จังหวะพี่เพื่อนอย่างเอา
กูอยู่บน
ธรรมดาน้อง
พี่เอกมาประตูเลยครับ
มีประตูซ้ายบน
ขวาบน แล้วเปิดขวา
เสร็จแล้วพี่
ทิ้งไปแล้ว ทิ้งตอนนี้มันทันเหรอวะเพื่อน
เอามาหาโน ใช่ปะ อ๋ออยู่บ้านใหญ่มันทำอะไรของมันอ่ะ
หากูหากู
โอ้
เฮ้ย
โอ้
หากูหากู
โอ้โอ้
อ๋อต้องหาพี่เอกเพราะว่าถ้าแขวนได้ก็ได้โมลี่อ่ะ
เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยหลายรอบเลยไปขวาบนไปขวา
เอามารีมาเหรอ
นะ
บนไปขวาบน
เออเปิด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 พร้อมบล็อกพร้อมบล็อก
ผมอยู่หลังเนิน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 
หลังเนิน ไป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 
หลังเนินหลังเนิน
หลังเนิน
พี่มาแล้วคลิปน้องๆ
สายล่างยากจัด
พี่ไปแล้วคลิปน้องๆ
มันไม่ใช่แค่สายพี่เอก <laughs> ทั้งแถบเลย
เทียบกับ LT อะ
ตรงกลางมันก็ไม่มีไม้ด้วยนะ
เขามีนามว่า
เฮ้ยคนนี้ฟิกโหดเจอแล้ว
โอ้
อีกระเทย ไม่เห็นมีอะดรีนาลีนเลย
เอาก็
จีจีครับเข้มเกิน
ยังไม่ได้เปิดกล่องเลยอะ